วันนี้นะครับผมอยู่กับ Wrangler Blue Bell นะครับซึ่งยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนย้อนยุคที่ทาง Wrangler เนี่ยนะครับได้ลิขสิทธิ์กลับมาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าโลโก้ระฆังสีฟ้าเนี่ยนะครับที่เขียนว่า Blue Bell เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับเพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ Blue Bell เนี่ยนะครับเป็นบริษัทหนึ่งนะครับที่เข้าไปซื้อกิจการนะครับของบริษัทที่ชื่อว่า Cassie and Jones นะครับในปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะตอนนั้นเนี่ยเขาซื้อกิจการมาทั้งชุดเอี้ยมชุดทำงานแล้วก็ซื้อแบรนด์ที่ชื่อว่า Wrangler เข้ามาด้วยนะครับแล้วปี หนึ่งเก้าสี่หก เนี่ยนะครับทาง Wrangler Blue Bell เนี่ยได้พัฒนายีนตัวแรกออกมานะครับเป็นยีนรุ่น สิบสาม เอ็ม ดับเบิลยู แซด นะครับก็เป็นรุ่นคลาสสิกของ Wrangler เลยซึ่งยีนรุ่นนี้ก็ให้ทางเหล่าโรดิโอเนี่ยได้ใส่กันแล้วก็ลักษณะของยีนเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นซิปนะครับเพื่อให้มีความกระชับเวลาเราใส่เวลาเราขี่วัวพยศขี่ม้าพยศอะไรเงี้ยก็ถือว่าขี่ได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็ได้ออกแบรนด์เนี่ยนะครับออกมาชื่อว่า Blue Bell Wrangler แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอผ่านไปเพียงแค่หนึ่งปีนะครับโลโก้ Blue Bell ตรงนี้ได้หายไปนะครับก็จะเหลือแค่ Wrangler อย่างเดียวนะครับผมสำหรับสายวินเทจเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าต้องคว้าเอาไว้เลยนะสำหรับยีน Wrangler Blue Bell นะเพราะว่าในรายการผลิตของยีน Wrangler Blue Bell เนี่ยมันสั้นมากๆนะครับที่เราจะเห็น Wrangler แล้วก็มีโลโก้ Blue Bell อย่างนี้นะครับถ้าใครชอบเก็บสะสมเนี่ยนะครับก็เล็งๆเอาไว้นะแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับทาง Wrangler นะครับได้ผลิตตัวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้นักสะสมเนี่ยได้คว้ากันนะครับในราคาที่จับต้องได้ง่ายนะครับผมโอเคครับตัวนี้ผมก็เก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับและปัจจุบันเนี่ยนะครับทาง Wrangler เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นของบริษัท Blue Bell แล้วนะครับเพราะว่าในภายหลังเนี่ยทาง Blue Bell เนี่ยครับได้ขายกิจการให้กับทาง วี เอส Corporation อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ Wrangler ณปัจจุบันนี้ครับ มาดู detail ของยีนเลยนะครับตัวนี้จัดว่าเป็นคลาสสิกมากๆเลยนะครับเริ่มจากตรงป้ายด้านบนก่อนเลยนะป้ายด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเขียนว่า Greensboro นะครับ Look well in Blue Bell นะครับนี่เห็นไหมนี่จะมีโลโก้ Blue Bell ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มี Wrangler เขียนอยู่ด้านล่างนะครับป้าย Flasher เนี่ยก็เขียนเหมือนกันว่า Look well in Blue Bell นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าสวยมากๆผ้าตัวนี้เป็นผ้า สิบสี่ ออนซ์แล้วก็เป็นผ้า left hand twill นะเพื่อนๆซึ่งตัวนี้มันก็จะแตกต่างจาก Levi's นะมันก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างแล้วก็เข้าใจว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการผลิตออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับทีนี้อยากจะมาให้ดูตัวกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็น cutting แบบ Wrangler เลยก็จะเป็นตัว W อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวหมุดเนี่ยก็จะเป็นหมุดแบบมนๆอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นสไตล์ของ Wrangler อยู่แล้วเนาะมาดูรายละเอียดตรง coin pocket นิดนึงนะตรง coin pocket เนี่ยนะครับเขาจะมีโลโก้ Blue Bell เนี่ยเย็บหนาๆเลยนะออกมาแบบนี้นะครับแต่จากที่ผมไปดูนะในตัว True Vintage เองเนี่ยตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ผมเข้าใจว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาเจตนาทำขึ้นมาเพื่อเป็น สัญลักษณ์นะให้รู้ว่าเออตัวนี้มันคืองาน reproduction นะให้นักสะสมได้เก็บกันนะครับตัวกระดุมเนี่ยก็จะเป็นกระดุมทองเหลืองนะครับแล้วก็ข้างในก็เป็นซิปแบบนี้มาดูตรงบริเวณปลายขานะครับปลายขาเนี่ยเป็นด้ายซิงเกิลนะเป็นสีทองอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมีข้อสงสัยว่าตรงนี้เออมันไม่ใช่ผ้าริมตรงนี้มันเป็นการเก็บโค้งแต่ผมคิดว่านะตัวจริงเนี่ยมันจะต้องเป็นผ้าริมนะสำหรับงาน True Vintage นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ดูตรงป้าย care tag อีกแล้วก็ด้านในทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็น Wrangler แล้วก็มีเขียน Blue Bell เอาไว้นะครับแล้วก็จะมี care tag ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอว ยี่สิบหกนะครับแล้วก็ขายาวสามสิบสองแล้วก็เป็นทรงคลาสสิกในตำนานของเขาก็คือทรง สิบสาม เอ็ม ดับเบิลยู แซด นะครับโอเคตัวถุงกระเป๋าด้านในก็เป็นถุงกระเป๋าผ้าฝ้ายธรรมดาอยากให้ดูลักษณะการฟอกของยีนตัวนี้นิดหนึ่งยีนตัวนี้ผมว่าฟอกออกมาได้ดูวินเทจมากๆนะอารมณ์มันเหมือนกับเป็นเป็น blue jeans ในอดีตที่เราชอบกันนะครับคือสีมันจะออกเป็นน้ำเงินคลามๆสวยๆเลยนะครับแล้วลักษณะการ fade ของเขาก็เป็นการ fade ที่ค่อนข้างสมจริงนะครับไม่ได้คมหรือเวอร์จนเกินไปนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอย honeycomb บางๆเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอามาใส่หล่อๆเท่ๆนะครับ
Echo.
โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับ Wrangler Blue Bell นะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับก็แชร์มาให้ผมได้นะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือสำหรับ Wrangler เองเรื่องประวัติอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องศึกษาอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังต่อโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับ
Echo.